ปุ๋ยยาแพงต้องปรับตัวยังไงพ่น 5-7 วันไม่ไหว มีทางเลือกอื่นไหม ไปหาคำตอบกัน
ถามมาตอบให้พ่นยาทุกๆ 15 วันได้ไหม ได้ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องฟื้นฟูดินก่อนโดยใช้ตัว MB Hero นะคะ ช่วยลดกรดด่างในดิน จากนั้นเราก็จะใช้ชุดทำใบ BMB1 Speed Root MB Way แล้วก็คริสตัลตัว MB Way นี่ก็จะช่วยเปิดปากใบเนาะตัวนี้จะช่วยเรื่องเร่งใบให้แตกใบให้ใบขึ้น Speed Root จะช่วยเรื่องรากคริสตัลจะเป็นสารจับใบที่จะชะลอตัวยาให้นานขึ้น ถามว่าพ่นยา 15 วันได้ไหมได้ แต่ทางที่ถูกก็คือพ่นทุกๆ 10 วันจะดีกว่า จะได้สารอาหารสำหรับ MB Hero 1 ลิตร ราคา 800 บาทเท่านั้นสำหรับชุดดึงใบขยายราก 4 ขวดในราคา 1,460 บาท 1,460 บาท ส่งฟรีค่ะ
สั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆที่เพจก้าวใหม่การเกษตรเพียงทักแชทเข้าเพจแล้วพิมพ์สั่งซื้อสินค้าจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำให้คำตอบหรือโทรศัพท์สั่งผ่านระบบ call center ที่เบอร์ 0846444569 กดโทรออกแล้วกดต่อ 1 เพื่อติดต่อออเปอเรเตอร์